คำพูดที่ดีจากเธอ กับการกระทำที่เธอให้มุมมองต่างไป เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นโชคดีกว่าใคร เกิดขึ้นได้ไง เพราะอะไร ต้นเหตุที่ทำให้เรานั้นโคจรได้เจอ กำหนดว่าเป็นแค่เพียงเรื่องบังเอิญอย่างไร มันอาจจะไม่จำเป็นเท่าการรับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไหร ยินดีที่ได้พบเธอ ยินดีที่ได้รักเธอ ฉันจะรู้จักเธอ เท่าที่เธอให้ฉันรู้จัก ฉันจะยิ้มให้เธอ เท่าที่เธอให้ฉันยิ้มให้ ฉันจะสัมผัสเธอ เท่าที่เธอให้ความจริงใจ และจะเป็นอย่างนี้ ต่อไป
นะครับเป็นไงพี่อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเพราะว่ามันนัว
ใช่ไหม
เวลาถ้าแบบกินตอนอ่านหนังสืออะ
เนาะ
เออมันอาจจะแบบกินไปได้เรื่อยๆไม่ให้เราไม่ง่วง
ใช่มันการที่เราเจอตัวหนังสือเยอะมันทำให้เราแบบ ค่อนข้างง่วงอันเนี้ยช่วยเราได้เลย
เออตอบ
ใช่ ราคาย่อมเยานะครับห้าบาท
ห้าบาทเองเหรอ
เอเชียเกียแดน
อยากละลาน
อยากอยากโดนละลานหัวใจเบื่อแล้ว ละลานหัวใจกับใคร
เท่าที่เธอให้ฉันรู้จัก ฉันจะยิ้มให้เธอ เท่าที่เธอให้ฉัน
สีส้มสีส้ม
ไม่เป็นไรนะ น้องตีช้า
อร่อยมาก
โอ้ยโอ้ย สีเขียวขี้โกงนะครับ
รวมครับรวมรวมวงกลมเหมือนเมื่อกี้เลยครับสี
ฉันจะสัมผัสเธอ เท่าที่เธอให้ความจริงใจ และจะเป็นอย่างนี้ ฉันต่อไป ยินดีที่ได้พบเธอ
จะห่วงชีวิตคือทำนองมีคำร้องมีความรักเป็นบทเพลงสวรรค์บันดาลในตัวฉันได้มาพบเจอเธออีกครั้ง ในโลกใบใหญ่ จะห่วงชีวิตคือทำนองเธอเองก็คงเป็นดังคำร้องในเพลงสื่อสารความหมายผ่านเสียงที่ร้องบรรเลง เป็นเพลงในใจฉัน จะห่วงชีวิตคือละครให้ฉันเป็นดังบทกลอนที่เขียนให้เธอ เป็นเหมือนกวีที่โลกใบนี้ไม่เคยพบเจอแต่เธอคือบทนั้น แปลกเมื่อฉันได้พบกับเธอ เป็นโลกที่โหดร้ายงดงามได้เสมอ ยินดีที่ได้มาพบเจอเธออยู่วันนั้นยินดีที่ได้มีรักข้างกันในวันนี้เธอทำให้เวลาทุกนาทีแห่งนี้ไม่เคยว่างเปล่า บทเพลงที่เธอได้ร้องให้กันในวันนั้นเป็นเพลงที่เราได้ร้องด้วยกันในวันนี้ให้เพลงทุกเพลงจากนี้สวยงามเสมอเมื่อเธอได้ฟัง ดีใจที่ได้พบเธอ ยื่นมือไว้ประคองจะดีและความผูกพันจะสอนเราเองผ่านคำว่ารักที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนบรรเลงไปด้วยกัน ปลายมือฉันได้พบกับเธอ ในโลกที่โอดกายงดงามได้เสมอ ยินดีที่ได้มาพบเจอเธออย่างวันนั้นยินดีที่ได้มีรักข้างกันอย่างวันนี้เธอทำให้เวลาทุกนาทีแห่งนี้ไม่เคยว่างเปล่า บทเพลงที่เธอให้เราให้กันในวันนั้นเป็นเพลงที่เราได้ร้องด้วยกันในวันนี้ให้เพลงทุกเพลงจากนี้สวยงามเสมอเมื่อเธอได้ฟัง ดีใจที่ได้พบเธอ ดีใจที่ได้รักเธอ
วันใดที่ใจร้อน กลับมานอนในบ้านหลังเก่า ที่ที่มีเรา ยังมีเงาความฝัน ไม่มีสายทานที่เย็นช่ำไม่มีสายลมจากฟ้า แต่จะเป็นหลังคาให้ทุกเวลาที่เธอเหนื่อยล้า ฉันไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ ไม่มีอะไรให้พักพิง เพียงคุ้มครองเธอจากสิ่ง ที่โหดร้าย ไม่มีคำปลอบใดเอื้อนเอ่ย ไม่มีคำสัญญา แต่จะเป็นหลังคาให้ทุกเวลาที่เธอเหนื่อยล้า วันใดที่ใจหนาว เรื่องราวไม่เป็นดังใจ จะคุ้มครองวิญญาณเธอไว้ ไม่ให้หนาว ไม่มีกองไฟให้ไอ อุ่น
โอเคทุกคนพร้อมนะครับสามสองหนึ่ง
ไม่มีผ้าห่มหนาว แต่จะเป็นหลังคาให้ทุกเวลา ที่เธอเหน็บหนาว ฉันไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ ไม่มีอะไรให้พักพิง เพียงคุ้มครองเธอจากสิ่ง ที่โหดร้าย ไม่มีคำตอบใด เอื้อนเอ่ย ไม่มีคำสัญญา แต่จะเป็นหลังคาให้ทุกเวลาที่เธอเหน็บหนาว
ใช่
แกเข้าใจไหมที่เขาพูด
เข้าใจแต่หมายถึงว่า ก็ไม่ใช่ว่าแกจะเปลี่ยนทุกบ้านอยู่แล้ว
ว่าคนไม่มีใครพอใจอะไรกับเราเลย
ใบมะกรูดแบบรวยแบบใหม่เนาะ เป็นโขบเป็นโขบเลย
ใช่ มันไม่มีใครกินหรอก
ก็เหมือนจะร้อนเบาอยู่ อาจจะเป็นเพราะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะอากาศร้อนด้วย
Capture สุชาติ capture เอ้ย แกทำดีๆถ้าแกลงแบบนี้จะมีใครมาจีบฉัน
ที่ขึ้นสูงก็จะเป็น อย่า ลอยลง ลง ของก็ขึ้นสูงของ
แล้วก็รวมกันค่ะเป็นแว่นมาที่มาอาจจะยังนะ
ทำไมมันแลบลิ้นทุกอันเลยวะ
เดี๋ยว
จิตยังไงมันจะ
อ่าเอาไปทีละหนึ่ง รวมใจ สูงไปเพียงสูงไป
มีฟังด้วยไหมเนี่ย ผัดเผ็ดอะไรอยู่ผัดผัก
ฉันไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ ไม่มีอะไรให้พักพิง เพียงคุ้มครองเธอจากสิ่ง ที่โหดร้าย ไม่มีคำปลอบใด เอื้อนเอ่ย ไม่มีคำสัญญา แต่จะเป็นหลังคาให้ทุกเวลาเมื่อเธอกลับมา และจะเป็นหลังคาให้ทุกเวลาเมื่อเธอกลับมา